โอเคสวัสดีครับทุกคนครับนี่คือ Roblox ครับจากรอบที่แล้วตอนนี้เช้าวันใหม่ ดูสิตอนนี้สวนสนุกเราคึกคักหรือเปล่าโอเคถือว่าคึกคักมากขึ้นนะครับ ก็ คนให้ความสนใจเยอะเลยทีเดียว ข้างๆยังไม่มีสวนสนุกโอ้ยมีตรงนู้นโอ้โหตรงนู้นนี่มีรถไฟเหาะเตียงกาด้วยตอนนี้เงินเราอยู่ 3,900 นะครับอาจจะต้องเพิ่มเครื่องเล่นแหละแต่ว่าขอเพิ่มพื้นก่อนละกัน เพราะว่าขยายพื้นที่สวนสนุกนะครับมันก็ต้องมีบ้างแหละ แต่ดูเหมือนว่าเครื่องเล่นที่ได้รับความนิยมเนี่ยจะเป็นเครื่องเล่นแบบเด็กๆนะครับ งั้นเราก็ลองมาดูเครื่องเล่นแบบเด็กๆกันดูบ้างอันนี้ได้ไหมนะ Spiral นี่ Spiral Slide นะครับปึ้งเอาให้โอเค แล้วเราก็ สร้างทางเข้านะครับทางเข้ามันต้องตรงนี้อยู่แล้วนะ แล้วก็สร้างทางออกด้วยอันนี้ปึ๊บโอเค หลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องสร้างทางเชื่อมต่อนะครับเหมือนเดิมเลย อ่ะตามนี้แล้วก็ผ่าตรงนี้ โอเค นี่เรียบร้อยครับ อ่ะ ตอนนี้เรามีเครื่องเล่นใหม่มาแล้วนะครับแต่ยังไม่เปิดใช้งานเลยเพราะนั้นเปิดใช้งานก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> คนมาบอกโค้ชอยู่เดี๋ยวเราเพิ่มเป็น10ดีกว่านี่10เหรียญนะครับ Open กด Open เลย ตอนนี้ได้แล้วนะครับ ไหนมาดูซิไหนขอทดลองหน่อยได้ไหม ปึ๊บ ปึ๊บเข้าไปแล้วเป็นไงเข้าไปแล้วอยู่ข้างบนเลยเหรอ โอ้สุดยอดอ้าวเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยว อยู่ข้างบนแล้วต้อง <laughs> เดี๋ยวกระโดดยังไงเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ทุกคนเราอยู่ตรงนี้โอเค อ๋อต้องสไลด์โอเค กด F ใช่ไหมหรือยังไง คลิก right to เดี๋ยวนะงง อ๋อกด F นะครับนี่ไงล่ะแล้วไงต่อ กด F อ๋อโอเคสไลด์ลงไปแบบนี้ โอเค แล้วก็ออกแบบนี้ใช่ไหมครับ พอละอ่ะโอเคกระโดดลงมา <laughs> กระโดดลงมาจากหอคอยเลยอุ้ยใครมาทิ้งอะไรไว้ด้วยเนี่ยใช่ไหม นั่นไง คนมาทิ้งไว้กลายเป็นเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติดุยดุยดุยสวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้ผู้เข้าชมสวนสนุกเรานะครับ38คนแล้ว <laughs> เราเป็นเครื่องดูดฝุ่นไปต้อนรับด้านหน้าแล้วกันสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคโอเคกระโดดก่อนเชิญครับ เชิญครับเจมี่ โอเค39คนแล้วขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ นี่ไง คนชอบเล่น แบบ ไม่หวาดเสียวจริงๆด้วย ส่วนอันนี้คนไม่ค่อยเล่นเลยอะทุกคน เกิดอะไรขึ้นน่ะหรือมันแพงเกินไป ลดเหลือ9เหรียญแล้วกันโอเค นี่มาเล่นตรงนี้กันก็ได้นะนี่ไง แจ๋วเลย ตรงนี้ก็มีให้เล่นนะ โอเคตอนนี้คน44คนแล้วครับโอ้โห ถือว่าอ้าวต้องการถังขยะเพิ่มเหรอไม่พอเหรอครับ อ่ะต้องการถังขยะเพิ่ม ฐานะเจ้าของสวนสนุกก็จัดให้ครับ เดี๋ยวนะ หาถังขยะเพิ่มเดี๋ยวนะเมื่อกี้เราตั้งไว้ตรงนู้นอันนึงใช่ไหม เดี๋ยวนะเฮ้ยไม่ใช่กดผิดเดี๋ยว นะหาก่อนแป๊บหนึ่งต้อง search หานะครับถังขยะมาแล้ว ตั้งไว้ตรงนี้ได้ไหม โอเคเดี๋ยวปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ตรงนี้ใครอยากทิ้งอะไรก็เชิญเลยครับ ตามสบาย โอเคปิดก่อน อุ้ยนี่ไงมีถังขยะแล้วนายก็ไม่ทิ้งกันน่ะโอ้โหแย่ชะมัด โอ้โหเป็นเครื่องดูดฝุ่น เหมือนแบบในสุกี้ตีน้อย เป็นแบบ robot เลยนะฮะโอ้ยตอนนี้คนเข้าชมตั้ง46คนแล้วอะทุกคน โอ้ยเครื่องเล่นค่อนข้างจะล้นเลยนะฮะเต็มเลยทีเดียว ตังมีอยู่ 3,000 กว่าขยายดีไหมอะโอ้ยใครมาทิ้งอะไรอีกแล้วเนี่ย แย่ชะมัดเลยโอเค ไม่สะอาดเลยฮะทุกคน ไม่ดีเลยนะครับใครที่มาเล่นสวนสนุกนี่อย่าทิ้งขยะแบบนี้นะมันไม่ดีเลย อีกละมีใช่ไหมโอเคไม่มี ใครที่ชอบนะครับอย่างที่บอกอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ YouTube Awake นะครับแล้วก็ Facebook Page Awake Game Subscribe กันด้วยนะ เขาหาอะไรกันเนี่ย อุ้ยตอนนี้คนทั้ง45คนแล้วทุกคน เครื่องเล่นดูเหมือนจะไม่พอนะ หรือเปล่าเนี่ย คนเริ่มอยู่นิ่งๆแล้วนะครับอ่ะ เราสร้างทางเพิ่มดีกว่าทุกคน รองรับการเจริญเติบโตในอนาคตนี่เราจะขยายธุรกิจนะครับทางนี้โอเคสร้างอะไรเพิ่มดีอ่ะ อุ้ยใครมาทิ้งขยะอีกแล้ว พวกมือบอลทั้งหลาย นี่โอเค สร้างอะไรเพิ่มดีอ่ะ โอเคเราอาจจะต้อง เอ๊ะเดี๋ยวนะ เขามี request ขยะอีกแล้วเหรอ เอ๊ะทำไมขยะมันเยอะหรือไงนะ เดี๋ยว หาขยะใหม่ ขยะเอาเป็นขยะอันเล็กนะโอเคขยะอันเล็กอันนี้ได้ไหม อันนี้ดีกว่า อ่ะอันเนี้ย เดี๋ยวนะเราจะตั้งไว้ตรงไหนล่ะตรงนี้ได้ไหมอ่ะ โอเคตั้งไว้ตรงอันนึง น่าจะได้แล้วนะ โอเค เดี๋ยวขอเก็บขยะนี้ก่อน เป็นเครื่องดูดฝุ่นแป๊บหนึ่งเปิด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 โอ้บ้าบอ อ่ะทีนี้เรามาสร้างเครื่องเล่นใหม่ ตอนรับเครื่องเล่นใหม่นะครับเอาแบบ นี่ไหม ชิงช้าสวรรค์ไหม โอเคเลยป่ะ ตรงนี้เลยนะ ว้าวไม่พอต้องมีหมื่นเลยอะ แย่ชะมัดตังไม่พอ อันนี้ได้ไหม อันนี้เป็น tower ครับทุกคน เดี๋ยวนะถ้าเป็น tower แบบนี้ เราต้องทำอย่างนี้หรือเปล่า ขยายใกล้ๆอย่างนี้ได้ไหมเอาตั้งได้ด้วยฮะทุกคน แต่ว่าเราจะต้องสร้างทางอีกแล้วอ่ะ สร้างทางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะปุ๊บ ต้องสร้างทางเข้า build entrance build แล้วนะครับ นี่ไงตรงนี้ build entrance เรา build เรียบร้อยแล้วโอเคเขาให้เรา build ทางเข้านะครับ queue path นั่นเองนะ มา ก็สร้างมา โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสร้าง path ธรรมดานะครับ มา ตังจะหมดอยู่แล้วเนี่ย เหลืออยู่300บาบอที่สุด แล้วก็อันนี้คือหมดตูดแล้วนะ กด Open เลยดีกว่า ทุกคนเรามาเล่นเครื่องเล่นใหม่กันเถอะ นี่ทุกคนทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ครับทางนี้ครับนี่ทางนี้ F ดูสินั่งปุ๊บแล้วไงต่อ เอานั่งโอ้โอ้โอ้ไม่โอเค นี่สูงเชียว โอเค ปล่อยไหลปล่อยไหล โอ้ตอนนี้คนมาเข้าเล่น50คนแล้วนะครับ โอ้สูงมากเลยทุกคนว้าเสียววับปึ๊บโอ้โห จัดว่าแจ๋ว มาเล่นกันเยอะๆครับทุกคนโอเคดีมากเราอาจจะต้องติดไฟนิดหน่อยนะ เดี๋ยวลองติดไฟนิดนึงก่อนดีกว่า search หาคำว่า light ก่อน เพื่อให้เขาเห็นได้ง่ายนะโอเค ตรงนี้ไง ตรงนี้เลยตรงนี้ด้วย นี่แหละตรงนี้แหละ จะได้เห็นชัดเจนกันไปเลย ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้นิดหน่อยเดี๋ยวนะ นี่อะไรอ่ะนี่ถังอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม่เอาไม่ซื้อถัง โอเค แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมีอะไรบางอย่างหรือเปล่าแต่ตังเราไม่พอมีอยู่800กว่า800กว่าเองนะครับตอนนี้ อุ้ย เฮ้รอย ทางนี้ทางนี้ทางนี้ใครเล่นอยู่ป่ะข้างบนไหนดูสิ ไม่มีใครเล่นสักคนเลยบาบอนะจอจี้แล้วใครไปทิ้งอะไรตรงนู้นอีก แต่เข้าใจว่าน่าจะมีคนเล่นแล้วนะครับเพราะมันมีคนลงมาจากเมื่อกี้ โอเคทุกคนเล่นได้นะ ต้องห่วง ทางนี้ทางนี้ คนเยอะมากสวนสนุก เดินกันไปจตุจักรเลยทีเดียว โอ้โหอย่างกับตลาดนัด ตอนนี้ถือว่าแจ๋วเลยตอนนี้หาห้องน้ำห้องน้ำก็อยู่นี่ไงทุกคน นี่คนซื้อพิซซ่าต่อคิวเลยเนี่ยโอ้โหเยอะแยะ58คนแล้วสวนเราโอเค ต้อนรับเช้าวันใหม่ครับ ตอนนี้คนเต็มเลยนะตอนนี้ รู้สึกจะถามหาอาหารกับน้ำเยอะแฮะ จะลงทุนสักหน่อยดีไหม รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ตังค์มาพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้น เอาสักหน่อยแล้วกันป๊อปคอร์นไม่ใช่ป๊อปคอร์นสิป๊อปคอร์นนี้อันนี้ ป๊อปคอร์น400นะครับแต่เฟรนช์ฟราย340เอา340ก่อน340เราจะตั้งไหนเนี่ย ตั้งทางเข้านี่เลยได้ไหม โป้งก็ให้นี่ใครจะมาซื้อเฟรนช์ฟรายอยู่หน้าทางเข้านี่แล้วกัน นี่แหละแจ๋ว หิวๆก็กินเพลินๆไปก่อน ฮัลโหล รู้สึกศูนย์อาหารจะไม่พอหรือเปล่านะทุกคน โอ้ยเครื่องเล่นนี้คนเล่นเยอะขึ้นนะ เป็นเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าเราลดราคาเหรอ หรือเป็นเพราะอะไร เราอาจต้องลดราคาก่อนหรือเปล่า ไอ้เจ้านั่นมีคนเล่นไหมอ่ะก็ยังมีคนเล่นอยู่นะ เครื่องนี้ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะแต่ลดราคาลดแล้วนะเหลือ9เนี่ย ค่าบริการแค่9เหรียญเองนะ โอ้แต่อันนั้นคนต่อคิวเพียบเลยอ่ะ โอ้โห มากันแบบแหมเต็มทุกรอบเต็มทุกแมตช์ แจ๋วเลย ตอนนี้เครื่องเล่นใหม่แล้วก็มีแล้วนะครับโอ้โหอันนี้ โอ้โห คนขึ้นไปกี่คนเนี่ยหวัดดี4คน5คนโอ้โหแจ๋วเลย ถือว่าตั้งทำเลได้ดีนะครับ ตรงนี้เราจะตั้งห้องน้ำข้างหน้าดีไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ ถ้าตั้งห้องน้ำข้างหน้ามันก็จะดูแปลกๆไปหน่อย ตอนนี้ ระดับเราอยู่ที่59 60คนประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าแน่นหนาโอ้ยตรงนั้นคนเล่นเต็มเลย เครื่องเล่นนั้นคนเล่นเต็มเลยทุกคนดูสิ ไม่เต็มไม่เต็มแหละ เอาเล่นอยู่คนเดียวเองด้วยซ้ำ <laughs> ทำไมเมื่อกี้เห็นเล่นเต็มล่ะ ตาถั่วอย่างนั้น58คนครับตอนนี้ เงินสะพัดเลยทีเดียวสวนสนุกเรา เอาเว638ปาร์คนะครับโอ้โหม้าหมุนนี่ โอ้ยมีม้ากี่ตัวเนี่ย ประมาณ 7-8 ตัวนะฮะ มีคนมาต่อคิว4คนโอ้สวัสดีโบรดี้เคลินมาเบลคาเมลอนโอ้โหแต่ละชื่อ สวัสดีเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายเหลือ9พออะลดราคาให้ ช่วงเปิดสวนสนุกใหม่ๆโอ้โห สนุกกันละคราวนี้ ถามหาอาหารถามหาถังขยะก็มีอยู่แล้วไงทำไมขี้เกียจเดินหรือไงพวกนี้ แย่ชะมัดอ่ะโอเค ตอนนี้60คนแล้วชัยโยคนมาเยี่ยมชม สวนสนุกของเรานะครับ60กว่าคนแล้วด้วย63คนแล้วด้วยกลางวันแบบนี้คนยิ่งเยอะนะครับอ่ะประมาณนี้ก่อนละกันเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราจะมาขยายสวนสนุกคราวนี้จะเอาให้อลังการไปเลยแต่ว่าช่วงนี้เก็บตังค์ก่อนตอนนี้มีตังค์อยู่ประมาณ 3,000 นะครับยังทำอะไรไม่ค่อยได้มาก ประมาณนี้ก่อนละกันเดี๋ยวจะขึ้นแท่นเป็นสวนสนุกอันดับโลกแล้วก็ต้องสร้างพวกขยะพวกอะไรนะร้านอาหารเพิ่มอีกตอนนี้มีคนมาทิ้งอีกแล้วโอเคขอตัวไปเก็บขยะก่อนครับทุกคนคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
Judgment Nights of.